พื้นที่ดอยนะครับ 60% นะครับ พื้นที่ราบ 40% ก็เป็นลักษณะของแอ่งกระทะ มีการ ทำแนวกันไฟเนาะ แล้วก็จะมีการ ชิงเก็บ ก็คือ เอาใบไม้ที่มันแห้งเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาลงมาทำปุ๋ย เป็นการ จัดการเชื้อเพลิงไปในบางส่วนครับ เพราะเขาจะไม่ได้มีการจัดการทั้งหมด เนื่องจากมันมี ขนาดพื้นที่กว้าง
เพราะว่ามันเป็นการกำจัดเชื้อเพลิงบ่ให้ขี้เหยื่อมันติดดอยล้ำไป เพราะว่าเวลามีคน ขับรถก่ายเนี่ยเอาก้นบุหรี่มาทิ้งเนี่ยมันก็คือลุกลามให้มันเป็นไฟป่าได้เลย ปีหนึ่งประมาณ3รอบจ้ะ ช่วงหน้าแล้งจะมา3รอบ มา เก็บ เศษใบไม้เอาไปใส่เสวียนไว้เพื่อทำปุ๋ยหมัก
ของบ้านโป่งหมู่2เนี่ยถ้าเผาในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยอากาศส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็ยังดีอยู่มีลมเข้ามาช่วยบ่ให้ฝุ่นควันนักที่ชุมชนอ่ะเสนอขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมีห้วงเวลาให้ชุมชนอ่ะจัดการได้ง่ายกว่า ถ้าเรามารอภาครัฐกำหนดว่าบริหารเชื้อเพลิงในช่วงนี้เนอะพื้นที่ของผมอ่ะพื้นที่ที่มันแห้งแล้งเวยกว่าก็ผมก็ต้องจัดการตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเนี่ยก็บางปีเนี่ยก็พฤศจิกาผมก็ทำได้ละ จะกำหนดมาได้เลยว่าเดือนนี้เดือนธันวา จะเผาวันที่1เป็นไปบ่ได้ครับถ้า เราก็ต้องดูว่าถ้าปีไหนฝนหลงฤดูเข้ามานักปีนั้นจะบริหารจัดการยากเพราะว่าอากาศสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ทำเขตติดต่อระหว่าง ตำบลนะครับก็หมู่บ้านของเราตัวเองนะครับก็เลยให้ มีความยากในการขึ้นทำแนวแต่ละครั้งเพราะว่าเขตติดต่อนั้นจะอยู่ ปลายดอยนะครับ กว่าจะเตียวรอบนี่ก็ใช้เวลาเป็นวันเหมือนกันในการ เตียวสำรวจเส้นทาง 7-8 กิโลนี่นะครับ ดอยมันค่อนข้างที่จะ จิ้งนะครับ ก็เลยทำให้ บ่สามารถเข้าไปทำได้เวยเท่าที่ควร วันหนึ่งนี่บ่เกิน1 กิโลครับบ่เกิน1 กิโลเพราะว่าความยากมันเราต้องทำกว้างตัวแล้วก็ กำจัดเชื้อเพลิงในบางส่วนเหมือนกันนะครับ
มาทำแนวกันไฟเจ้า แล้วก็มาตัดหญ้า มีไฟเยอะช่วง ย้อนหลังไปสักประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว เริ่มมีไฟเยอะขึ้นต้นไม้ก็หายไปเยอะขึ้น แต่ถ้าว่าเขาห้ามเผาเลย แล้วเนี่ยเชื้อเพลิงหันก็ว่าเชื้อเพลิงมันน่าแค่ไหนเนี่ย มันเอาคุมบ่อยู่นะถ้า3 ปีบ่ไหม้นี่คือคุมบ่อยู่ละมันจะไหม้แบบ ต้นไม้ต้นน้อยๆหมดเนี่ยไหม้หมดต้นเนี่ย
กำลังจาวบ้านเนาะเข้ามาจ้วย เฮาบ่ได้มีงบประมาณในช่วงตี้ว่าบ่เกิดไฟป่า ใจ๊แฮงจาวบ้านทั้งนั้นเลยครับ ในก๋านขอแฮงขึ้นมาจ้วยในก๋านทำแนวกั๋นไฟ เฉพาะค่าอาหาร ข้าวเนี่ย เฮาจะขอเปิ้นห่อไปคนเดียวเนาะ เฮาก็สนับสนุนเรื่องของก้าอาหารอย่างเดียว ก็มีตี้เฮาจะต้องเตรียมก็มีอาหาร น้ำ แล้วก็น้ำมันเครื่องเป่าครับ ตี้เป๋นหลักๆ ในส่วนของเงินงบประมาณของภาคเอกชนเนาะ ตี้เฮาปอมีเนี่ยก็จะเป๋นก้าอาหารจ้วยเหลือเพิ่มเติมนะครับ ถามว่าปอใจ๊ก็เฉพาะก้าน้ำมันเครื่องเป่านี่ก็หมดไปนักพอสมควรนะครับ เพราะว่าในก๋านซ่อมแซมเครื่องเป่าตวย อุปกรณ์ต่างๆ ก็ใจ๊งบประมาณพอสมควรครับ ในความคิดของผมเนาะ ก๋านบริหารจัดก๋านไฟกำจัดเชื้อเพลิงเนี่ย มันก็ดีอยู่อย่างนึ่งว่าไฟมัน เวลามันเชื้อเพลิงมันบ่สะสมเนี่ย ไฟมันบ่แฮงอะ ต้นไม้น้อยๆ เนี่ย มีโอกาสรอดได้สูงกว่า ผมว่าในก๋านจัดก๋านเชื้อเพลิงเนี่ย เฮาควบคุมได้ดีกว่าเฮาปล่อยหื้อไหม้ต๋ามธรรมชาติ